ทวาราตรงหน้าบันไดนาค มีรูปรากสดสองอสูรขยัน สแยะแยกโอดอ้าสองตามัน ยืนยิงฟันแยกเขี้ยวอยู่อย่างเป็น บทกลอนจากนิราศ พระบาท ฝีไม้ลายครู กวีเอกกวีโลกกวีไทยสุนทรภู่ เรื่องราว เกี่ยวกับ ภพภูมิ มนุษย์สวรรค์ และนรก ในนั้น จะมีสิ่งที่เกิดแตกต่างจากมนุษย์เรา บางภพ บางภูมิ มีพญานาคราช กึ่งสัตว์ กึ่งเทพ บางภพ กลายเป็นยักษ์เป็นราชสดกลายเป็นปีศาจทุกอย่างแตกต่างกันออกไป เท้าความ ครั้งหนึ่งมีโอกาส ไปกราบพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกความงดงามในองค์พระพุทธปฏิมาพระพุทธชินราช งาม ยอมรับว่างดงาม ตรึงอารมณ์ตรึงใจ คนพากันเข้าไป เป็นร้อยเป็นพัน พอเห็นแล้ว เปล่งเสียงเดียวกันเลยว่า งามที่สุดในสามโลก เผอิญ ตาของผมเหลือบเห็น ซุ้มเรือนแก้ว ประวัติก็คือว่าซุ้มเรือนแก้วนี้สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาทีหลังของพระพุทธ ปฏิมาพระพุทธชินราช แต่สิ่งที่ผมไปสะดุด ก็คือ รูปหล่อยักษ์สองตนซ้ายขวา ข้างซ้าย อาฬาวกยักษ์ ข้างขวา ท้าวกุเวร ท้าวกุเวรนั้น เล่าสู่กันฟังไปแล้วใน คลิปก่อน ตอนนี้จะขอเล่าของอาฬาวกยักษ์ อาฬาวกยักษ์ เป็นยักษ์ที่ไม่ได้เป็นเทพที่คุ้มครองใคร ไม่ได้เป็นเทพที่ปกครองใคร ไม่ได้เป็นพญามาร ที่ทำร้ายใคร แต่เป็นพญามารที่ได้รับพรพิเศษ ใครที่ก็ตามที่หลงเข้าไปบริเวณอาณาบ้านของเขา นั่นคือเหยื่อ นั่นคืออาหาร ความเชื่อเป็นแบบนั้น อาฬาวกยักษ์นี้ ปรากฏในพุทธชัยมงคลคาถา บทที่2ชัยชนะ8ประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้านั้น ทรงใช้อิทธิฤทธิ์และความอดทน เพื่อที่จะสั่งสอนให้อาฬวกยักษ์นั้นลดทิฏฐิและกลายเป็นพุทธศาสนิกชนแปลกนะครับ อาฬวกยักษ์ กลายเป็นพุทธศาสนิกชนค้ำจุนพระศาสนาเป็นไปได้อย่างไร แรกๆก็ไปศึกษาไปสืบไปค้นทั้งถาม พระพุทธเจ้าเนี่ย คัมภีร์พระไตรปิฎกบทสวดมนต์พุทธชัยมงคลคาถา กล่าวถึงเรื่องยักษ์แม้แต่ บทสวด ผ่านยักษ์ ก็กล่าวเกี่ยวกับเรื่องยักษ์ แล้วยักษ์เนี่ยมันจะไม่เป็นความเชื่อที่ผิดหรือ แรกๆก็ตั้งข้อสงสัยไว้มากมาย ครับกลับมาที่ประวัติของอาฬวกายักษ์เรื่องเล่านั้นเอาเป็นย่อๆนะครับว่า มีกษัตริย์ชื่อว่าอาราวี นิสัยชอบ ล่าสัตว์ สัตว์ใหญ่ๆช้างกวาง เสือแสดงถึงอำนาจชอบล่า คราวเคราะห์ ไปกับเหล่าอำมาตย์ ปรากฏว่าม้าพยศ บ้างก็บอกว่าเทวดาดลใจ หลง เข้าไปในเขตป่าหิมพานต์ เข้าไปในต้นไทรใหญ่ บริเวณร่มไทรใหญ่ที่สะอาดสะอ้านแต่ไม่มีสัตว์อื่น พระราชาเหนื่อยหลงทางมาไกลไม่มีใครติดตามมา ไปพักผ่อน พอตื่นขึ้นมาปรากฏว่า คนที่ยืนอยู่ข้างๆเป็นอาฬวกยักษ์ ยักษ์ยิ้มขอบคุณอาหาร ปากเสยะตาโต ความเป็นกษัตริย์ ตื่นขึ้นมาแรกตกใจแต่ทิฏฐิคำว่ากษัตริย์ ขอต่อรอง ว่า เรา เป็นกษัตริย์สามารถที่จะนำอาหารมาให้ท่านได้ทุกวันถ้าท่านปล่อยเราไป แล้วก็ ยักษ์เขาก็มีแต่ได้กษัตริย์ก็ได้ชีวิต ทั้งสองคน ให้สัญญา เป็นมหามน ใครผิดสัญญา ให้ศีรษะแตกเป็นเสี่ยงๆราชากลับเข้าเมือง ลงโทษเหล่าอำมาตย์เสนาบดีที่ ไม่ดูแลตนพอเหล่าอำมาตย์เสนาบดีทราบเนื้อความต่างๆก็เริ่มทยอยส่งนักโทษ อุจกัน นักโทษเบา นานวันนานวัน กลายเป็นคนใช้ กลายเป็นบริวาร สุดท้าย เหล่าอมาตย์เสนาบดี ให้ ส่งลูกของกษัตริย์ไปให้ยักษ์กินเป็นอาหาร เด็กคนนี้เขาทำบุญมาดี ค่ำคืนนั้น ก่อนที่เหล่าเสนาอมาตย์จะส่งลูกของกษัตริย์ไปให้เป็นอาหารแก่พญายักษ์พระพุทธองค์ตรวจว่า เหมาะที่จะไป สั่งสอนโปรดเทศนาใครในวันพรุ่งนี้ ปรากฏว่าอาฬาวกยักษ์นั้นเข้าข่ายในพยานว่าเคยเป็นคนทำบุญทำทานมาก่อนแต่ในระหว่างที่ทำนั้นเสียงดังเอะอะโวยวายทำด้วยความโกรธเพียงแค่ทำด้วยความโกรธ ทั้งที่จิตปรารถนาดีทำให้มาเกิดเป็นอาฬาวกยักษ์ ยักษ์ผู้เต็มไปด้วยโทสะโมหะและก็รักในถิ่นที่อยู่ของตัวเองเป็นอย่างมาก พุทธองค์เสด็จไปก่อน ไปที่เรือนของอาฬาวกยักษ์ ไปแล้วก็ไปทรมานอาฬาวกยักษ์แรกๆก็อาฬาวกยักษ์ไม่ยอมสู้กันหลายยก พออาฬาวกยักษ์รู้ว่าตนนั้นคงสู้ไม่ได้ก็อยากจะลองดูว่าสมณะนี้เก่งจริงหรือเปล่าก็มีคำถามยกตัวอย่างนะครับเขาก็ถามว่า อะไรเป็นเครื่องปลื้มใจของคนบนโลกนี้อะไรเมื่อคนประพฤติปฏิบัติแล้วทำให้เกิดความสุข รสอะไรเป็นเลิศรสในโลก คนเขาอยู่อย่างไรจึงชื่อว่าอยู่อย่างมีความสุข ยักษ์ถามนะครับอันนี้ยักษ์ถามคำถามของยักษ์ถามพุทธองค์ก็ ตอบทันที เครื่องที่ทำให้คนปลื้มใจมีความเชื่อมั่น และทำให้เกิดความสุขก็คือศรัทธาสิ่งที่คนประพฤติปฏิบัตินำมาซึ่งความสุขก็คือธรรมะ รสที่เป็นรสเลิศที่สุดยิ่งกว่ารสใดในสากลโลก ก็คือสัจจะความจริง อยู่อย่างไรอย่างมีความสุขอยู่ด้วยปัญญา อันนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งคำถามยังมี3 4 5อีกหลายคำถามที่ยักษ์ถามสุดท้าย อาฬาวกยักษ์ สยบยอมทิฏฐิเบาบาง โทสะลดลง ตั้งแต่นั้นมาก็ปรนนาตน เป็นพุทธมามกะ พอรุ่งเช้า ลูกชายของ กษัตริย์ที่จะมาเป็นอาหารให้อาฬาวกยักษ์มาถึง พุทธองค์ เรียกเข้ามาทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจกันสิ่งที่ผ่านมาในอดีตคือกรรมที่ทำต่อกันก็อโหสิกรรมให้กันไป อาฬาวกยักษ์ ก็เข้าไปอยู่ร่วมกับชาวบ้าน กลายเป็นผู้ดูแลรักษาพระพุทธศาสนาและช่วยเหลือชาวบ้านโดยให้ชาวบ้านนั้น สร้างที่อยู่ให้ใหม่เพื่อที่ตนเองนั้นจะช่วยในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยป้องกันเพศภัยต่างๆเสนียดจันไรต่างๆและทำให้สถานที่นั้นเต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง จึงไม่แปลกที่พระพุทธชินราช มียักษ์อยู่สองตน ที่ข้างซุ้มเรือนแก้ว อาฬาวกยักษ์ท้าวกุเวร ยักษ์ทั้งสองตนนี้ตนหนึ่งคือเป็นเทพแห่งเงิน มีเงินตราให้โชคให้เงินให้พร อีกตนหนึ่งนั้น ขจัดเสนียดจันไรอุปสรรคทั้งหลายให้หายไปให้สามารถเดินทางสู่ความสำเร็จได้ สามารถพลิกร้ายกลายเป็นดี อาฬาวกยักษ์ ยักษ์สองตนนี้ทั้งอาฬาวกยักษ์และท้าวกุเวรกลายเป็นยักษ์พิทักษ์พระพุทธศาสนาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประเพณีไทยเราถือว่าการให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญถือว่าการเผื่อแผ่ช่วยเหลือให้คนอื่นได้ร่วมสาธุทำบุญด้วยเป็นสิ่งที่ควรทำแรกๆไม่เข้าใจ ทำไมต้องปั้นรูปพญานาคไว้ราวบันไดทำไมต้องปั้นรูปยักษ์ไว้ตรงทางขึ้นบันไดในสถานที่สำคัญทางด้านพระพุทธศาสนาพอรับรู้ความลึกทางจิตใจของคนโบราณ เห็นว่า เป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจโดยเฉพาะ และไม่ใช่เรื่องงมงายคนโบราณทำอะไรนั้นเขามีเหตุมีผลเสมอ แรกๆก็คิดว่ามันจะไม่เป็นเรื่องงมงายหรือให้คนพากันไปกราบไปไหว้หรือไปเกรงอกเกรงใจเกี่ยวกับรูปปั้นเหล่านี้เพราะต้องเกรงครับรูปปั้นน่ากลัวเอกสารต่างๆเรื่องราวต่างๆสืบมาจนถึงปัจจุบันกล่าวไว้ชัดว่า เป็นการบ่งบอกถึงเทวดาพลี เทวดานุสติและการเจริญเมตตาให้แก่เทวดา จะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีเทพเดรัจฉานก็ดีหรือเทพในชั้นต่างๆก็ดี การแผ่เมตตาให้แก่กันและกัน เทพเหล่านั้นสัตว์เหล่านั้นไม่สามารถที่จะสั่งสมบุญได้วิธีที่เขาจะทำได้คือเป็นเพียงแค่ป้องกันให้พระพุทธศาสนานั้นคงอยู่และกลายเป็นสายทานแห่งบุญให้สืบเนื่องต่อๆไป ตามบุญกรรมที่เขาจะอยู่อาศัยตรงนั้นแล้วก็เพียงแค่ได้สาธุส่วนบุญนั้นก็ถือว่าได้บุญแล้วที่บอกว่าเทวดานุสติ คือการปฏิบัติตนแบบไหนจะได้เกิดเป็นเทวดาแบบไหนอย่างน้อยก็คืออยู่ในเส้นทางสายที่มีคุณภาพมีชีวิตไม่ตกต่ำไปสู่นรก เรื่องเกี่ยวกับอาฬาวกยักษ์ ปรากฏในหมวดพุทธชัยมงคลคาถาชัยชนะ8ประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่กล่าวตั้งแต่ตอนต้น น่าแปลกครับ เมืองไทยเรา มีสัตว์มาจากป่าหิมพานต์หลายสิ่งหลายอย่างหลายเรื่อง ทั้งไม่ว่าจะเป็นนิยายสืบจนถึงปัจจุบัน แต่นิทานนิยายเรื่องเล่าปรำปรา หรือบางครั้งก็มีเอกสารหลักฐานในคัมภีร์โบราณที่มาจากไตรภูมิกถาหรือชาดกอรรถกถาต่างๆ แทรก อารมณ์ความรู้สึก ที่ต้องการย้อนแย้ง ย้อมจิตใจ แล้วก็พลิกฟื้นให้จิตใจคนฟังนั้นดีขึ้น รู้จักให้โอกาส รู้จักให้อโหสิกรรม และรู้จัก ฝึก รู้จักมองมุมที่กว้างขึ้น มุมที่เครื่องมือทางด้านวิทยาศาสตร์ยังไม่ถึง หมายถึงจิตใจส่องให้ไกล เรื่องราวต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง สัตว์หรือเทพหรือสิ่งที่แปลกๆที่ผมไปพบไปเจอมาแล้วเกิดข้อคิดเกิดคำถาม ก็จะตั้งคำถามมาเล่าสู่กันฟัง โปรดติดตามในตอนต่อไป ทวาราตรงหน้าบันไดนาค มีรูปรากสดสองอสูรขยัน สแยะแยกโอดอ้าสองตามัน ยืนยิงฟันแยกเขี้ยวอยู่อย่างเป็น